สวัสดีค่ะ วันนี้MamLadaจะมาแนะนำกีฬาชนิดใหม่ที่กำลังฮิตในเมืองไทยนะคะ กีฬาชนิดนี้มีชื่อว่า Pickleball ค่ะ เป็นกีฬาที่ผสมผสานการเล่นแบดมินตัน เทนนิส และปิงปองเข้าด้วยกันนะคะ สนามที่ใช้เล่นมีขนาดเท่ากับสนามแบดมินตันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เล่นมีไม้ที่เรียกว่า paddle นะคะ แล้วก็ลูกกลมพลาสติกค่ะ ราคาไม้อยู่ที่ เก้าร้อย กว่าบาทไปถึง หกพัน บาท ซึ่งเป็นสำหรับมืออาชีพนะคะ ลูกกลมพลาสติกนะคะ ราคาอยู่ที่หลักสิบถึงหลักร้อยค่ะ ค่าเช่าสนามนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องกีฬาชั้นนำของเมืองไทยเรานะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ เนื่องจากเป็นกีฬาชนิดใหม่ของไทยเรานะคะ ก็มีคลาสที่เปิดสอนฟรีให้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าใครสนใจก็หาข้อมูลแล้วก็สมัครเรียนกันได้นะคะ แล้วก็มีข่าวดีที่จะนำมาบอกนะคะ ก็คือว่าเวลานี้สมาคม Pickleball แห่งประเทศไทยนะคะ จัดแข่งขันชิงแชมป์ Pickleball แห่งประเทศไทยด้วยค่ะ